เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ นี่คือบ้านของเรา เรามีบ้านหลังเดียวนะฮะที่เราจะอยู่ได้ตอนนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราก็คือพี่น้องกันหมด เราต้องช่วยเหลือกัน ไม่ใช่เอาชนะกัน ไม่คิดว่าเราจะต้อง ได้เปรียบผู้อื่น หรือรวยกว่าคนอื่น หรือเก่งกว่าคนอื่นนะครับ และน้ำเนี่ยสอนเราในเรื่องเหล่านี้ตลอดเวลา
อืม
ซึ่งเราต้องมาเขียนในหนังสือเนี่ยครับนะฮะ
ครับ
ก็เล่าให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับว่า
ได้ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวเราเองเนี่ย พอเราบอกว่าเรารักตัวเราเอง เรารักอะไร ก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นน้ำเราก็ต้องรักน้ำ
อืม
ใช่ไหมครับ เมื่อเรารักน้ำแล้วเราไปเกลียดน้ำในคนอื่นได้ไหมล่ะ น้ำมันอันเดียวกันครับ
อืม
พอผมหายใจออกไปก็มีไอน้ำ
ครับ
นะฮะเสร็จแล้ว ก็ หายใจกันนะฮะพวกเราหายใจเราสูดอากาศของคนอื่นเข้าไปนะฮะเพราะเราต้องแบ่งปันกัน เราต้องให้กันตลอด
อืม
เราก็ดูดเอาน้ำของคนอื่นเข้ามา เพราะฉะนั้นน้ำในร่างกายคนนี้ในร่างกายคนนี้ ในที่สุดเราก็แบ่งปันกัน เราก็ช่วยกัน ทุกคนก็มีชีวิตอยู่ด้วยกัน นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราบอกว่าเรารักตัวเอง เรารักอะไรต้องรักน้ำเพราะน้ำอยู่ 70% ของร่างกาย แล้วเราก็ต้องรักน้ำในคนอื่น
อืม
แล้วเราต้องรักทุกคน เราคือพี่น้องกัน เพราะว่าเราคือน้ำด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ
ครับ
แต่เสร็จแล้วก็ต้องขยายออกไปอีกครับนะฮะว่าน้ำ ก็อยู่ในสัตว์ทั้งหลาย 70% ในร่างกายของสัตว์ทั้งหลายก็คือน้ำ นะฮะเราถึง ถือศีลเนี่ยนะครับชาวพุทธถือศีลห้าใช่ไหมครับนะฮะและอันหนึ่งก็คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราอย่าไปฆ่าสัตว์เลยครับ นะฮะเราต้องรักสัตว์ ทุกชนิดเลยนะครับเพราะเขาก็คือน้ำ นะฮะเพราะฉะนั้นเรารักสัตว์ เอ้าโลกของเรา 70% คือน้ำเราก็ต้องรักที่ทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับนะฮะ
อืมนั่นน่ะสิครับ
ไม่ใช่เป็นความผิดของน้ำน้ำเขาตกลงมาเขาก็พยายามวิ่งไปเพื่อช่วยเหลือพวกเรานั่นแหละครับแต่เราไปสร้างทางขวางน้ำสนิทนะครับนะฮะเราไปขวางไม่ให้น้ำไหลลงไป แก้มลิงทั้งหลายเราก็ไปสร้างอะไรต่ออะไรอย่างแก้มลิงที่ใหญ่มากสำหรับป้องกันไม่ให้กรุงเทพน้ำท่วมก็คือสุวรรณภูมินะครับเป็นแก้มลิงที่ใหญ่มากเลยเราก็ดันทุรังไปสร้างสุวรรณภูมินะครับขวางทางน้ำเลยไม่ให้น้ำไหลผ่านจริงๆถ้าเผื่อกรุงเทพเนี่ยจะปลอดภัยมากเลยถ้าเผื่อมีสุวรรณภูมิเป็นแก้มลิง
อืม ครับ
นะครับเพราะน้ำจะไหลไปทางนั้นแล้วก็ออกไปสู่ทะเลนะฮะ ได้อย่างสบายโดยไม่ต้องผ่านกรุงเทพนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นที่โรงเรียนเราเนี่ยเราจะพยายามสร้างบรรยากาศของความรักความเมตตาโดยให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยอยู่ได้เพราะน้ำเราต้องดูแลน้ำเราต้องรักน้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอฝนตกลงมาเนี่ยนะครับเราก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ เราจะมีบ่อใหญ่มากเลยนะครับเป็นทะเลสาบเลยเก็บน้ำเพื่อใช้ตลอดทั้งปีเราไม่เคยขาดแคลนน้ำ
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมากรองมาอะไรก็เป็นน้ำประปาแล้วก็เป็นน้ำดื่มใช้เองในโรงเรียนเด็กก็มีส่วนที่จะมาร่วมมือช่วยกันนะฮะดูแลเสร็จแล้วพอเราใช้น้ำเสร็จเราก็ไม่ทิ้งน้ำนะฮะไม่ทิ้งครับต้องเก็บไว้ครับน้ำนี่มีคุณค่าสูงแล้วเราก็มีบ่ออีกบ่อหนึ่งสำหรับเก็บน้ำที่เป็นน้ำเสียแล้วเราก็คอยดูแลให้มันกลายเป็นน้ำที่ดีขึ้นใส่ออกซิเจนใส่อะไรเข้าไปใส่ EM เข้าไปด้วยนะครับนะฮะซึ่งจะช่วย ให้น้ำสะอาดขึ้นเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำอันนี้ไปใช้นะฮะทางด้านการเกษตรทางด้านการปลูก ต้นไม้ปลูกอะไรสนามกีฬาอะไรต่ออะไรเราต้องใช้น้ำนะครับตลอดเวลาเราก็ใช้น้ำอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในโรงเรียน ไม่มีการทิ้งน้ำเลยเพราะน้ำมีค่ามากเลยเราต้องการให้เด็กทุกคนเข้าใจอย่างนี้นะครับนะฮะเสร็จแล้วทุกวันเราก็
ครับ
จะมีการนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วเราก็แผ่เมตตานะครับนะฮะ
พี่น้อยแล้วว่าน้องเมย์ไม่มา
หากับเราเยอะนะครับน้ำก็จะต้องมาสอนบทเรียนกับเราเพราะในบรรยากาศในโรงเรียนเนี่ยจะเต็มไปด้วยความรักความเมตตานะครับแล้วก็ เมื่อเราเรียนอะไรเราก็ใส่คุณธรรมเข้าไปในทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะครับนะฮะ
ครับ
พอเรามี อย่างเราจะสอนคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับนะฮะ เราบอกว่าโอ้เนี่ย เรามีน้ำอยู่2 ลิตร
ครับ
นะฮะเสร็จแล้ว มีเพื่อนมาเยี่ยมเรา นะฮะ สัก9 คนนะ9 คน นะฮะ รวมกับเราแล้ว10 คน เราต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรามีน้ำ2 ลิตรเนี่ยเราจะแบ่งให้ทุกคน
อืม
คนละเท่าไหร่ดีเราจะได้มีเท่าๆกัน
อ๋อ
เนี่ยวิธีการสอนคณิตศาสตร์นะครับ
ครับ
ต้องรู้จักแบ่งปันรู้จักให้แล้วเราก็เอาน้ำ2 ลิตรเนี่ยนะครับนะฮะหารด้วย จำนวน เด็กที่มาเยี่ยมเรากับตัวเราเองด้วยก็เป็น10
ครับ
คน
อืม
นะฮะแล้วเราก็เอา2 ลิตรหารด้วย10เพราะฉะนั้นเราก็หารด้วย10ใช่ไหมครับเอา2หารด้วย10ก็ได้
ครับ
0.2 ลิตรนะครับนะฮะ
อืม
หรือจะเปลี่ยนเป็นซีซีก็คูณด้วย1,000นะครับเพราะฉะนั้นเด็กเขาก็จะเรียนรู้การคำนวณ แต่ เห็นคุณค่าของน้ำว่าเราต้องเลี้ยงน้ำทุกคนและในขณะเดียวกันเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์แล้วก็เรียนรู้วิธีการแบ่งปันการให้การช่วยเหลือคนอื่นสิ่งเหล่านี้จะฝังอยู่ในวิชาการตลอดครับนี่ก็คือวิธีการที่เราสอนเด็กครับนะครับทุกเช้าตื่นขึ้นมา เด็กเข้าห้องพระนะครับสวดมนต์นั่งสมาธิ เสร็จแล้วผมก็จะเล่านิทานวันละเรื่องวันละเรื่องเราถึงมีนิทานสีขาวนะครับนะฮะ ซึ่งสำนักพิมพ์ฟรีมายด์ก็ได้พิมพ์ออกมา4เล่ม นะครับแล้วก็มีที่ไปขาย ในที่อื่นด้วยนะครับ
ครับ
ที่ 7-Eleven ก็มีอีกเล่มหนึ่งนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นในนั้นจะมีนิทานเยอะมากเลยนะฮะที่ผมเล่าทุกวันทุกวันแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังเล่าไปเรื่อยๆนะครับทุกวันทุกวันก็พยายามเล่าต้องเดินทางไปไกลเพราะว่าเขา เป็นบัณฑิตอยู่ในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพนะครับก็ต้องเดินทางไปในชนบท ซึ่งไม่มีถนนไปถึง เขาเลยต้องอาศัยแม่น้ำครับนะต้องเดินทางไปในแม่น้ำนะครับนะฮะแล้วก็ต้องจ้างคนเรือพาเขาไปนะฮะระหว่างที่เดินทางไปนะเขาก็ผ่านอะไรต่ออะไรเยอะแยะแต่แหมการเดินทางมันช้าเหลือเกินนะฮะแต่เขาก็ได้บทเรียนเยอะเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะฮะเห็นทุกคนเด็กๆมาเล่นในแม่น้ำนะฮะเขาผ่านไปโอ้เด็กมีความสุขโอ้โหนี่เราเดินทางบนน้ำนะน้ำช่วยให้เราสามารถเดินทางไปนู่นไปนี่ได้เขาเรียนรู้อะไรต่ออะไรไปเยอะนะครับแต่เสร็จแล้วเขาก็เบื่อมากเลยไม่มีอะไรทำนะฮะเขาก็เลยชวนคุยนะฮะชวนคนเรือคุยกันเพราะว่าเดินทางมันใช้เวลานานมากนะครับแล้วก็ไม่มีถนนหนทางไปถึงหมู่บ้านที่พ่อแม่เขาอยู่นะครับก็เลย ชวนคุยกัน นี่เธอมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาน้ำท่วมนะท่วมบ้านท่วมเมืองของเราเนี่ยนะคิดว่าปีนี้มันจะท่วมอีกไหม คนเรือก็ตอบบอกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ บัณฑิตหนุ่มก็เสียใจมากเลยอะไรกันเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนเราต้องเตรียมตัวของเราถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็เตรียมตัวอะไรไม่ได้แบบนี้มันเหมือนกับว่าชีวิตของเธอสูญเสียไปเปล่าๆ 25% แล้ว คนเรือก็ไม่ว่าอะไรนะครับนะฮะ เสร็จแล้ว มันก็น่าเบื่อนะครับเขาไม่มีอะไรทำจริงๆแต่เขาก็เรียนรู้นะเขาก็มองนู่นมองนี่โอ้ยเห็นคนซักผ้าโอ้ยน้ำนี่มีประโยชน์นะซักผ้านะเอาน้ำไปใช้ในการซักผ้าอะไรต่ออะไรเขาก็สังเกตเขาไปเรื่อยๆแต่พอเขาเบื่อมากๆนะครับไม่รู้จะทำไงก็เลยชวนคุยอีกดีกว่าไม่คุย นี่เธอ เธอมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลที่จะป้องกันน้ำท่วมคิดว่าปีนี้จะได้ผลไหม คนเรือก็ตอบ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ บัณฑิตหนุ่มเสียใจมากเลยอะไรกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนจะต้องติดตามพวกเราจะต้องคอยดูนะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตพวกเราเธอกลับไม่รู้เรื่องมันเหมือนกับว่าชีวิตของเธอสูญเสียไปว่าเปล่า 50% แล้ว เงียบไปพักใหญ่บัณฑิตหนุ่มก็มองนู่นมองนี่สังเกตดูโอ้ย น้ำนี่มีประโยชน์นะดูสิโอ้โหมีคนมาอาบน้ำนะใช้น้ำนะในแม่น้ำอาบน้ำโอ้มีประโยชน์เหลือเกินโอ้น้ำนี่วิเศษมากเลยนะ แต่เสร็จแล้วเขาก็เบื่อครับ ไม่มีอะไรทำ ก็เลยชวนคุย นี่เธอมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเขาเป็นนายกรัฐมนตรียังไงเขาทำประโยชน์แก่ประเทศชาติของเราเธอคิดว่าเป็นยังไงครับ คนเรือก็ตอบบอกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ บัณฑิตหนุ่มเสียใจมากเลยอะไรกันเรื่องนี้สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนเธอกลับไม่รู้เรื่องมันเหมือนกับว่าชีวิตของเธอสูญเสียไปเปล่า 75% แล้ว เงียบไปพักใหญ่ครับ เมฆเริ่มมาปกคลุมบริเวณนั้นจากภาวะโลกร้อนนะครับนะฮะเกิดการเปลี่ยนแปลงลมพัดแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับนะฮะเสร็จแล้ว เรือก็เริ่มโคลงเคลงโคลงเคลงนะครับนะฮะในที่สุดคนเรือก็เลยพูดออกมา ท่านครับ ท่านว่ายน้ำเป็นไหมครับ บัณฑิตหนุ่มตกใจใหญ่เลย ผมว่ายไม่เป็นผมไม่ว่ายไม่เป็นผมว่ายไม่เป็นช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย คนเรือก็เลย ยิ้มแล้วก็บอกถ้าเผื่อแบบนี้ ชีวิตของท่านกำลังจะสูญเสียไป 100% ท่านทั้งหลายครับ เราอย่าเป็นแบบบัณฑิตหนุ่มคนนี้นะ คือคิดว่าตัวเองรู้มากทุกอย่างรู้เรื่องทุกอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ต้องเข้าใจเกี่ยวกับน้ำนะ วิธีการที่เราจะอยู่กับน้ำเด็กทุกคนต้องว่ายน้ำให้เป็นสามารถที่จะอยู่ในน้ำได้นะครับนะฮะพอน้ำฝึกว่ายน้ำตลอดเวลานะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องสอนลูกหลานของเราให้อยู่กับน้ำนะฮะให้รักน้ำว่ายน้ำให้เก่งๆนะครับไม่ใช่เป็นแบบบัณฑิตหนุ่มรู้เรื่องหมดทุกอย่างนะฮะฉลาดเก่งมากแต่เสร็จแล้วว่ายน้ำไม่เป็นก็เสร็จเลย นะฮะ
เอาตัวไม่รอด
อันนี้สำคัญครับเรื่องของน้ำครับ
ครับ ครับได้ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับทุกท่านครับ จากสำนักพิมพ์ฟรีมายนะครับวันนี้ก็มีหนังสือที่น่าสนใจมาหลายเล่มทีเดียวถึงแม้ว่าเล่มนี้เราจะเสร็จไม่ทันก็ตามแต่นะครับแต่ท่านผู้มีเกียรติก็สามารถไปซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬานะครับเข้าใจว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะมีวางจำหน่ายกันแล้ว ให้อะไรเป็นของขวัญก็ไม่ดีเท่ากับให้หนังสือที่ดีๆนะครับให้กับทั้งเยาวชนของเราผู้ปกครองที่จะอ่านหนังสือพร้อมๆกับลูกหลานเนี่ยก็จะด้วยช่วยกันพัฒนาความรู้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามสะท้อนให้คนไทยพยายามนึกถึงอยู่ตลอดเวลาคือเราไม่จำเป็นต้องซื้อหนังสือเฉพาะในงานหนังสือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหนึ่งเราจะซื้อหนังสือได้แค่2ครั้งเองหนังสือดีนี่ซื้อได้ทุกวันนะครับก็เข้าร้านหนังสือกันบ่อยๆหาหนังสือดีๆมาทยอยซื้อค่อยๆอ่านกันไปสะสมความรู้สะสมความดีอย่างที่อาจารย์เขียนไว้ในหนังสือนะครับก็ติดต่อไปที่ฟรีมายได้บูธอยู่ทางด้านโซน C นะครับใกล้ๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นหาง่ายครับหนังสือมีหลายเล่มเลยเดี๋ยวผมจะไปซื้อเล่มหนึ่งเขาบอกว่าวิธี จัดการ ชีวิตอะไรสักอย่างจัดการขอให้มีระเบียบคือตอนนี้โต๊ะทำงานผมรกจนไม่กล้าให้ใครเดินไปพบปะนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อหนังสือเล่มนั้นเพื่อที่จะมาจัดการโต๊ะกับผมให้เป็นระเบียบวันนี้ขอบคุณอาจารย์อาจองค์มากนะครับขอเสียงปรบมือครับ